ครับก็สวัสดีนะครับ พบกับผมเดียว Investor นะครับ คลิปนี้มาพูดถึงเรื่องของการเทรดทำกำไร $100 นะครับ ทั้งที่เราเองก็เทรดไม่ได้แม่นสักเท่าไหร่นะครับนะมาดูกันว่าวิธีการที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้มันมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับนะอันก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูประวัติการซื้อขายก่อนนะครับ ผมจะเทรดอยู่ 2 ส่วนนะครับ ก็มีออปชันกับดิจิตอลนะครับนะนั้นออปชันเนี่ยผมเทรดแล้วทำกำไรไปได้อยู่ประมาณ 80 ดอลลาร์นะครับ ส่วนดิจิตอลเนี่ยทำกำไรไปได้ 24 ดอลลาร์นะครับนะทั้ง 2 ส่วนนี้ผมใช้ทุนประมาณ 40 ดอลลาร์นะครับนะซึ่งออเดอร์ก็จะเยอะนิดนึงนะครับนะเทรด 2 เวลานะครับนะอ่ะก็เดี๋ยวผมให้ดูส่วนการเทรดช่วงหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่ามีวิธีการเทรดการทำกำไรยังไงนะครับอันดับแรกก่อนเลยนะครับนะเริ่มต้นที่การเทรดเนี่ยนะครับผมจะต้องคำนวณเรื่องของการวางแผนก่อนนะครับ ว่าเราจะคำนวณการวางแผนไว้แบบไหนนะครับนะข้อแรกนะครับผมจะ วางโอกาสการแก้ตัวไว้อยู่ 10 รอบนะครับก็คือใน 40 ดอลลาร์นี้ผมมีโอกาสแก้ตัวได้ 10 ไม้นะครับนั่นหมายความว่า ถ้ามันผิด 10 ไม้ติด ผมก็จะขาดทุน 40 ดอลลาร์แต่ถ้ามันไม่เคยผิด 10 ไม้ติดเลยเนี่ยผมก็จะมีโอกาสกำไรนะครับไปเรื่อยๆนะฮะ จากนั้นนะครับ แผนที่2นะครับผมก็จะมีเรื่องของการใช้เทคนิคนะครับที่มีความแม่นยำระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ถึงกับแม่นมาก win rate อยู่ประมาณ 50-50 ด้วยซ้ำนะครับนะ ฉะนั้น เทคนิคเนี่ยนะครับมันก็จะมีแดงครึ่งเขียวครึ่งประมาณนี้นะครับแต่เทคนิคนี้เนี่ยผมจะใช้การเก็บข้อมูลตลาดมาวินิจฉัยก่อนนะครับวินิจฉัยยังไงก็คืออันดับแรกเนี่ยนะผมต้องรู้ว่า ตลาดเนี่ยเกิด loop ไหนได้บ่อยนะครับ2 loop ไหนที่มันนานๆทีจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะครับนะนั้นก็เอาพฤติกรรมตลาดเนี่ยครับมาช่วยในเรื่องของการคิดค้นเทคนิคให้มันเทรดได้ง่ายขึ้นนะครับนะเทคนิคก็คือ ถ้าตลาดนะครับเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับนะ เราก็จะมีจังหวะ buy จังหวะ sell นะครับส่วนถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับนะเราก็จะโดนลากนะครับซึ่งผมคิดว่าไอตอนที่โดนลากเนี่ยผมยอมจ่ายนะครับยอมเสียนะครับเพราะว่ามันเลี่ยงไม่ได้นะครับนั้นตอนที่มันกำลังลากผมเนี่ยผมก็จะยอมเสียเงินไปยอมให้มันขาดทุนไปนะครับนะแต่คิดว่าไอการที่มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ไม่มากหรอกนะครับสักพักเดี๋ยวมันก็กลับไปเกิดเหตุการณ์ส่วนใหญ่นะครับนั่นหมายความว่า สมมุติมันเป็นเทรนลากประมาณ5ทีนะครับนาทีที่6 7เนี่ยมันน่าจะเริ่มไม่ลากแล้วนะครับส่วนใหญ่จะลากอยู่ประมาณ5ทีนะครับนั่นหมายความว่าตอนที่มันลาก6 7 8เนี่ยเราก็ยอมจ่ายส่วนนั้นไปถ้ามันเปลี่ยนเทรนเมื่อไหร่เราก็จะกลับมีกำไรนั่นเองนะครับคิดง่ายๆประมาณนี้นะครับดังนั้นเรารู้แล้วว่าเรามีโอกาสที่จะเสียในรูปแบบตลาดแบบไหนนะครับแล้วก็มีโอกาสได้กำไรเนี่ยในตลาดรูปแบบไหนนะครับนั่นก็คือเรื่องของ การรับรู้ความเสี่ยงก่อนหน้าแล้วก่อนเริ่มเทรดนะครับจากนั้นผมก็เอาเทคนิคนี้นะครับมาเริ่มคำนวณการเทรดนะครับนะก็จะเห็นออเดอร์ค่อนข้างถี่นิดนึงนะครับนาทีต่อนาทีเลยนะครับจริงๆคลิปนี้ผมอัดแล้วมาเร่ง speed เนี่ยคลิปนี้อยู่ประมาณ47นาทีนะครับนั่นหมายความว่าผมเทรดไปทั้งหมด47ออเดอร์นะครับนะก็ให้ทุกคนดูนะครับมันก็มีผิดบ้างถูกบ้างนะครับไม่ได้ถูกตลอดเห็นไหมฮะนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผิดนะครับนะ นั้นผมก็จะมีการ drop เงินนะเพิ่มเงินตาม Excel เลยซึ่ง Excel ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะรัดกุมเรื่องของความปลอดภัยไว้นะครับนะ แล้วก็ต้นทุนทำไมใช้40นะครับก็คือเป็นการยกเคสตัวอย่างให้ดูว่าถ้าผมใช้ต้นทุนอยู่ประมาณ40ดอลลาร์นี้นะครับนะแล้วมันสามารถทำกำไรได้สมมติจาก40ได้กำไรมาสักมันอีก40เป็น80นะครับพอร์ตผมเนี่ยจาก40กลายเป็น80แสดงว่ามันเติบโตมา2เท่านะครับหรือว่าได้กำไรมา 100% เลยนะครับนะเราก็คิดง่ายๆครับว่าถ้าเราเปลี่ยนไซส์เงินทุนถ้าเราเปลี่ยนจาก40ไปเป็น400ล่ะแสดงว่าเราก็จะมีกำไรอยู่ประมาณ800ดอลลาร์นะไอ้400ดอลลาร์นะครับก็รวมกันก็เป็น800นั่นเองนะครับแต่ใน ทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ยนะครับที่ผมทำมาแล้วเนี่ยผมใช้ทุน40ดอลลาร์ใช่ไหมครับแล้วผมมีกำไรมาประมาณ100กว่าดอลลาร์นั่นหมายความว่าถ้าผมเปลี่ยนไซส์ทุนนะครับจาก40นั้นเนี่ยกลายเป็น400นะครับแสดงว่าผมก็จะมีโอกาสทำกำไรได้ประมาณ 1,000 ดอลลาร์เลยนะครับนะแต่คลิปนี้มาใช้เงินทุนน้อยๆเล่าให้ฟังสบายๆก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจัดเงินชุดใหญ่ให้ดูนะครับว่าเอ้ย มันเกี่ยวกันไหมระหว่างสเกลนี้แล้วพอเป็นเงิน400ดอลลาร์คุณจะกดดันจริงๆผมบอกไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าเทคนิคผมถูกล็อกมาแล้วว่าเมื่อเกิด pattern เนี้ยให้กดนะครับให้กด buy ให้กด sell มันถูกล็อกไว้แล้วส่วนการบริหารเงินมันก็ถูกล็อกไว้แล้วครับมันไปแก้ไขอะไรไม่ได้ฉะนั้นผมเทรดในคลิปนี้ผมไม่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้องไม่มีเรื่องของความโลภอะไรมาเกี่ยวข้องนะครับทำหน้าที่ทำตามแผนที่เราวางไว้นะครับเพราะก่อนที่เราจะวางแผนได้เนี่ยเราคำนวณความเสี่ยงไว้แล้วว่าเราจะเสี่ยง แบบไหนแบบมากหรือแบบน้อยแล้วเราจะขาดทุนรูปแบบที่1หรือ2นะครับเรารู้ตัวเองตั้งแต่ก่อนเริ่มเทรดแล้วฉะนั้นพอเราเขียนแผนแล้วเนี่ยเราก็เดินตามแผนไปนะครับจะไม่วอกแวกเรื่องของอารมณ์นะครับแบบเอ้ยไม้เนี่ยทำไมมันเสียบ่อยเปลี่ยนจากกดลงเป็นกดขึ้นแทนดีกว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความคิดแบบนี้เข้ามานะครับนั่นแหละครับคือโอกาสที่เราจะล้างพอร์ตนะครับแล้วล้างพอร์ตแบบไม่รู้ด้วยนะครับล้างพอร์ตแบบหัวร้อนแบบล้างพอร์ตแบบงงๆอ่ะพูดง่ายๆนะฉะนั้นตัวที่ผมเทรดเนี่ยนะครับมันล้างพอร์ตเรารู้แล้วว่าอ๋อรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเราล้างพอร์ตถ้าเจอเหตุการณ์เนี่ยล้างพอร์ตแน่นอนนะครับซึ่งมันก็ต้องยอมรับนะครับฉะนั้นเราเขียนกฎกติกาตั้งแต่เริ่มเกมดีกว่านะครับอย่าพอไปถึงในเกมปุ๊บแล้วเรามาแบบเอ้ยเปลี่ยนกติกานู่นนี่นั่นตามความรู้สึกเราไม่ได้นะครับฉะนั้น กำหนดตัวเองด้วยกฎระเบียบกติกานะครับเพื่อให้เราไม่ออกนอกลู่นอกทางนะครับงั้นเวลาผมเทรดไปนะครับแพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะนะครับผมจะลดอาการ panic เรื่องของวิสุดท้ายไปเลยนะครับจริงๆก็ในใจเราอะเรารู้อยู่แล้วว่าอยากให้มันชนะทุกไม้นั่นแหละนะครับแต่เราก็ไปกำหนดตลาดไม่ได้นะครับฉะนั้นผมเลือกที่จะไม่ไปสู้กับตลาดนะครับเลือกที่จะเรียนรู้และอยู่กับตลาดให้ได้ดีกว่านะครับถ้าเราไปเปิดหน้าสู้เมื่อไหร่เรากำลังจะเอาชนะเขานะครับโดยการแบบเอ้ยฉันต้องเทรดแม่นฉันต้องคาดการแกได้อะไรเงี้ยนะครับนะแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราคาดการตลาดได้แค่บางส่วนครับบางส่วนก็ต้องตอบตรงๆว่าเราก็คาดการไม่ได้นะครับนะฉะนั้นเวลาผมใช้เทคนิคนะครับไม่ว่าจะเป็น upgrade area หรือเทคนิคอะไรก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีจังหวะของมันนะครับแต่เทคนิคเนี้ยผมก็จะใช้เรื่องของ loop ตลาดเรื่องของการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับแล้วก็เอาความบริหารเงินเนี่ยความเหนียวการบริหารเงินเนี่ยมา support ให้เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเราเป็น upgrade area อย่างเงี้ยนะครับผมไม่ต้องมานั่งกดที่1ดอลนะครับผมเติมไป100ดอลเลยผมออกทีละ50ได้เลยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าผมแม่นระดับหนึ่งแล้วผมก็ไม่ต้องมานั่งเดิน1ดอล2ดอลอะไรอย่างนี้นะครับนะแต่สิ่งเนี้ยผมกำลังจะให้เราเห็นความแตกต่างนะครับว่า ถ้าการที่เราเทรดนะครับเทรดแบบ overtrade ทั้งที่เราเองก็ประสบการณ์ไม่สูงมากนะครับความแม่นยำก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนะสุดท้ายเราก็กำลังเอาเงินไปทิ้งให้กับตลาดนะไม่ไปเสียกับตลาดอยู่ดีนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเรารู้ตัวเองแล้วเราไม่ได้แม่นมากนะครับต้องการ safety นะครับต้องการสร้างแบบความปลอดภัยให้กับตัวเองนะครับงั้นเราใช้วิธีการแบบเฮ้ยค่อยๆไปดีไหมนะครับออกทีละ1ดอล2ดอลนะครับค่อยๆเก็บไปดีกว่าฉะนั้นต้องถามเราว่าเราเป็นเทรดเดอร์ประเภทไหนถ้าแม่นมากแล้วการเดินเงินก็แทบจะไม่จำเป็นกับการเทรดเราเลยครับไม่ต้องสนใจเรื่องการเดินเงินแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณผิดผิดถูกถูกนะครับหรือจะมีจังหวะแม่นสุดๆแล้วก็มีจังหวะที่พลาดสุดๆอะไรเงี้ยมันก็ควรจะมีเรื่องของการบริหารเงินมาควบคุมความเสี่ยงไว้ให้นะครับแล้วก็ตัวของการเดินเงินเนี่ยนะครับผมบอกแล้วว่า40 ดอลลาร์ผมมีโอกาสแก้ตัวอยู่10รอบใช่ไหมนะแต่ถ้าเป็น martingale นะครับที่หลายๆคนใช้กันเนี่ยผมก็เห็นหลายๆคนเทรดใช้ martingale เนี่ยนะครับ เรามีโอกาสแก้ตัว10ครั้งเท่ากันแต่การ martingale ต้องใช้ทุนสูงถึง 1,000 ดอลลาร์แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณ martingale แล้วคุณโดนลากเหตุการณ์เดียวกับผมนะสมมติเราโดนลากแบบ10ออเดอร์ติดต่อกันเลยนะครับนะเราก็จะขาดทุนไป 1,000 ดอลลาร์ใช่ไหมนะครับแต่ผมจะโดนขาดทุนแค่40ทีนี้ตอนขาดทุนเนี่ยมันขาดทุนยอดเงินก็ต่างกันแล้ว แต่หลังจากขาดทุนเนี่ย สิ่งต่อมาที่เราต้องคำนึงถึงก็คือเราจะแก้สถานการณ์การขาดทุนยังไงนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยขาดทุนแค่40ดอลลาร์ใช่ไหมผมก็เหลือเงินอีกถ้าเทียบกันเนี่ยก็มี900ดอลลาร์นะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราใช้ martingale เนี่ย 1,000 นั้นปลิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าจะแก้ก็ต้องเติมอีก 1,000 เข้ามาฉะนั้นเราควรจะคำนวณถึงความปลอดภัยแล้วก็การใช้ต้นทุนที่มันคุ้มค่านิดนึงนะครับนะถ้าต้นทุนที่ สูงมากๆแล้วถ้ามันพลาดขึ้นมานะครับมันเจ็บหนักนะฉะนั้นพอมันเจ็บหนักเสร็จปุ๊บเป็นไงครับ การแก้ตัวนะครับการฟื้นตัวมันก็ยากขึ้นพอมันฟื้นตัวยากขึ้นมันก็เป็นการขาดทุนซ้ำซ้อนพอขาดทุนซ้ำซ้อนก็ทำให้เราไม่อยากจะฝึกต่อไม่อยากจะพัฒนาตัวเองต่อนั่นเองนะครับฉะนั้นเริ่มต้นด้วยวิธีการง่ายๆปลอดภัยปลอดภัยใช้ต้นทุนที่มันต่ำๆก่อนให้เรารู้จุดยืนของตัวเองก่อนว่าเราเป็นเทรดเดอร์ประเภทไหนในตลาดนี้นะครับจากนั้นถ้าเรามีความเข้าใจแล้วการเทรดที่ดีแล้วเนี่ยเราจะ up size up ทุนอะไรเงี้ยมันก็ตามใจเลยครับเพราะเรามีความรู้การศึกษาที่ระดับหนึ่งแล้วนะครับฉะนั้น หลายๆคนมือใหม่นะครับทั้งที่เทรดได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับบางคนก็ทักมาถามผมว่าเอ้ยมีวิธีการเทรดแบบทำกำไรแบบ100ไปเป็น200ไหมหรือทำกำไรวันละ50 ดอลลาร์ได้ไหมผมก็จะบอกว่าสิ่งแรกเนี่ยจริงๆผมอยากหาวิธีเหล่านั้นให้นะครับแต่ตัวผมเองเนี่ยรู้ว่า เงินเวลาขาดทุนไปเนี่ยคนแต่ละคนรับได้ไม่เท่ากันแล้วก็เวลาได้กำไรเนี่ยคนแต่ละคนความโลภวินัยก็ไม่เหมือนกันอีกฉะนั้นเราต่างกันนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คืออย่างน้อยให้เรารู้ความเสี่ยงแบบแท้จริงก่อนนะครับเข้าใจแผนการของเราให้ชัดเจนก่อนแล้วเราค่อยเริ่มดำเนินการเทรดที่มัน เพิ่มต้นทุนขึ้นไปเรื่อยๆได้นะครับนะอ่ะก็ในคลิปนี้นะครับ นะให้ดูนะนี่ก็ปั้นมาถึง57ดอลลาร์แล้วนะครับนะไม่รู้ว่า ออเดอร์นี้เป็นยังไงนะครับอ๋อชนะนะครับแล้วก็กดอีกหนึ่งออเดอร์นะครับน่าจะเป็นออเดอร์สุดท้ายแล้วครับออเดอร์นี้นะครับนะก็เปลี่ยนจาก40ดอลมาเป็น60กว่าดอลนะครับก็ให้เห็นภาพแล้วว่าอ๋อมันมีวิธีการเทรดที่ เราเนี่ย วางแผนเอาไว้ได้นะครับนะ นั้นให้ดูว่าอ๋อเนี่ยผมเทรดเนี่ยนะครับตามแผนเลยนะครับไม่มีอะไรนะครับถึงจังหวะก็ buy ก็ sell ตามนั้นไปนะไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะเดี๋ยวให้ไปดูประวัติการเทรดก็ได้นะครับประวัติการเทรดผมก็ไม่ได้เขียวเยอะนะครับนะไม่ได้เขียวเยอะอะไรมากมายนะครับก็มีเขียวแดงเขียวแดงสลับกันไปนะครับนะก็มีจังหวะที่แดงติดต่อกันเขียวติดต่อกันนะครับ win rate ไม่ได้ดีมากเลยนะครับ50-50 ด้วยซ้ำนะครับนะแต่คำตอบคือแล้วทำไมมีกำไรอยู่100ดอลลาร์ได้ล่ะนะครับอันนี้ให้ทุกท่านไปวางกระบวนการคิดกันเอาเองนะครับว่ามันเกิดเพราะอะไรนะครับแต่สิ่งที่ผมทำผมรู้อยู่แล้วว่าอ๋อเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดกำไรได้ง่ายกว่าการขาดทุนเพราะอะไรนะครับนะส่วนนักเรียนกลยุทธ์ใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเทคนิคนี้ไปสอนในกลุ่มในคอร์สให้นะครับอดใจรอกันนิดนึงนะครับขอเรียบเรียงเนื้อหาอีกรอบหนึ่งก่อนเดี๋ยวอัปเดตข้อมูลให้สำหรับนักเรียนที่ลงคอร์สกลยุทธ์ใหม่ไปนะครับแล้วก็แอบขายของนิดนึงแล้วกันใครที่อยากได้ไฟล์ Excel นะครับในการเข้าไปบริหารเงินนะครับก็ติดต่อเข้ามาที่เพจ Dear Investor ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Dear Investor ด้วยนะครับแล้วจะนำสาระความรู้ดีๆในการวางแผนการเทรดมาแนะนำให้ฟังกันต่อไปใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้คลิปนี้ สวัสดีครับ